สวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนางแมวโคราช in Sweden วันนี้ไม่ได้เข้าป่าเก็บผลไม้ วันนี้พามาเที่ยวปีนภูเขา ทางภาคเหนือของสวีเดน เลยคิรูน่าจังหวัดคิรูน่ามาอีก ภูเขาที่เราจะไปคือ Trollsjön วันนี้บรรยากาศไม่ดีเลย ฝนตกไม่รู้ว่าบนภูเขาจะฝนตกไหม เส้นทางนี้เราไป นอร์เวย์ก็ได้ ทางเหนือของประเทศนอร์เวย์ นาร์วิก ดูหมอกเต็มเลยบนภูเขา มองทางกล้องก็ภูเขาไม่สูง แต่ว่าจริงๆสูงมากเลย เสียดายอากาศไม่ปลอดโปร่งนะ ถ้าอากาศดีๆ มีพระอาทิตย์จะสวยมาก สีขาวๆทายกันซิคิดว่าอะไร
Den här bilen känner
หมอกหรือว่าอะไร ไม่ใช่หมอกนะจ๊ะ มันคือก้อนเมฆ ตอนนี้เราขึ้นมาสูง สูงสุดทางภาคเหนือของสวีเดน เป็นเขื่อนใหญ่เหมือนกันของทางภาคเหนือ เขื่อนนี้ใหญ่มากเลย ความยาวระยะทาง70กว่ากิโลเมตร
Vågen går.
เห็นน้ำตกภูเขา โอ้ยอยากให้ทุกคนมาเห็นด้วยกันจริงๆเลยตาเปล่า สวยมากเลยจ้ะ ลุงชายถามแม่แม่ไฟใหม่เหรอเฮลิคอปเตอร์ เปล่าจ้าเขา จ้างเฮลิคอปเตอร์ขนของ มันสวยมากเลย ดูก้อนเมฆดูมันต่ำมากเลยเนาะ แล้วก็จะเข้าใจว่าเป็นหมอกเปล่านะ แต่มันคือก้อนเมฆ ลอยผ่านภูเขา
Så har vi den nya parkeringen. Eller var det där borta först? Den där?
ตอนนี้เรามาถึงที่เราจะขึ้นไปบนภูเขาแล้ว ตอนนี้เราก็จะไปเดินเขากัน ประมาณกี่กิโลปะ คุณลง ฮะ 6 กิโลเมตร เดินไป 6 กิโล กลับมา 6 กิโลก็ 12 กิโลเมตร อาจจะเดินช้าหน่อย เพราะเป็นป่าเป็นหินเป็นภูเขาเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะจ๊ะชมวิวกัน โอ้ยแย่ฉันเหนื่อยมาก ตอนนี้ฉันเดินมาได้ประมาณ1 โล เดินขึ้นเขา แล้วระยะทางมัน6 กิโล ฉันจะไปถึงฝั่งไหมเนี่ย วิวสวยมากมองด้วยตาเปล่า บางคนก็มากับครอบครัวมาตั้งเต็นท์นอน ลูกชายไปไกลลิบลี่เลย เขายังเด็กน้อยเขาก็ไปได้สบาย เราลุยป่ามาหลายวันเก็บผลไม้เห็นทหารมาฝึกหลายร้อยนาย เดินอ้อมภูเขา
Var det lite svårt att komma dit och tillbaka?
ไกลละไกลละ อีกนิดเดียว ข้างหน้าเนี่ย จะถึงจุดหมายละ โอ้ย
Jag såg det så gott, pappa. Ja. Jag drömde om att vi skulle gå här. Det var annan.
หิวน้ำก็ กินได้ น้ำมันไหลมาจาก น้ำตก น้ำเย็นมากเลย เหมือนน้ำแร่บ้านเรา อร่อยกว่าน้ำแร่ ถามแฟน เอ้ยคำตรงนั้นไปก็ถึงแล้ว เดินมาถึงข้างบนเราแกเอ้ย ต้องเดินต่อไปอีก700 เมตรเกือบกิโล เอาสู่กันไปใกล้ถึงจุดหมายละ เดินกันต่อไป แม้มีกันบอกว่า <laughs> คำอันนี้ก็เห็นแล้วถึงแล้วที่พักแล้ว แม่มีการบอกเองว่า โอ้ยข้ามภูเขานั่นสูงๆตรงนั้น เธอถึงที่พักแล้วใกล้แล้วอ่ะ โอ้ยแม่เจ้าเก๋ ข้ามมาเรายังไม่เห็นที่พักเลยต้องเดินต่อไปประมาณอีก เกือบกิโล โอ้ยขี่ปด เหนื่อยอย่างเหนื่อย ฮะ ไป เดินทางกันต่อไปไกลขนาดไหนก็สัว ไหน โอ้ย ใกล้ถึงแล้วมั้งเนี่ย โอ้ย
Kilometer.
เห็นแล้วเห็นไหม จะบอกนะพาปีนเขามาหามาดูแม่น้ำตรงนี้ ดูสระน้ำแค่ตรงนี้
Mamma med maten.
โอ้ตาย
Nej, maten.
ไม่รู้เขาทำไว้ทำไมหินวงกลม เออดูสวยดีแปลกตาดีนะ ใกล้ถึงเป้าหมายละ เดินไปข้างหน้า อีกนิดอีกนิด 6 กิโลเมตรจากการเดินทาง ปีนเขาลงเขา ถึงแล้วจ้า ถึงแล้วเป้าหมายของเรา 6 กิโลเมตร เดินทางขึ้นเขา มาแอ่งน้ำ
Du går ner dit och sitter där.
เราจะไปหา ที
Oj, det där.
่ นั่งกินอาหาร กัน
Jag gick nästan där.
กินกาแฟ
Sånt där går och gå där.
Jag gick nästan där på riktigt.
โอ้ย อุ้ยน้ำใสมากเลย มีปลาไหมเนี่ย ว้าย น้ำใสมากเลย เห็นเลยไหม อุ้ยน้ำใส เหมือนเป็นสีมรกตเลย ยิ่งมองไกลๆตรงนู้นเป็นสีน้ำเงินสวยมากเลยจ้ะ สวย ก็มีคนเดินทางไปต่อ แต่เราก็คงจะเดินทางกันแค่นี้แล้วก็กลับบ้าน กาแฟ ตอนนี้ได้วิวกินอาหารเลิศหรูมากเลย รู้สึกว่าอาหารอร่อยมากเลย กับการที่แบบเดินทางปีน ภูเขาขึ้นมา6 กิโล สวยมาตลอดทาง หนาวมากเลยลมแรงมากเลย คนมาเยอะมากเลย อยู่คนละมุมก้อนหินก้อนหิน ตอนขาลงไวมากเลย แต่ตอนขามาเหนื่อย เหนื่อยเหลือเกิน ให้ทางเขาก่อน
Min nya penna.
Kan vänta.
อันนี้ เป็นหินสีดำๆเหมือนหินพลอยเพชรเลยสวยๆ แม่พอขาลงเนาะโอ้โหไวจริงๆ <laughs> ขามาเดินเกือบ3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงครึ่ง ตอนขากลับลงไวมากเลยจ้า ชั่วโมงกว่าจะถึงรถละ อีตอนปีนเขาไป เกือบ3 ชั่วโมงเดิน เห็นรถไกลๆละ ระยะทางประมาณ1.5 กิโล คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนเด้อจ้า เพราะว่าทางมันเริ่มลื่นแล้ว เดินเดี๋ยวจะหกล้มเกิดอันตราย ก็อย่าลืมกดติดตามนางแมวโคราช in Sweden เด้อจ้าขอบคุณเด้อจ้าสวัสดีจ้า